นั่งก่อนครับนั่งก่อนมามาเหนื่อยๆนั่งก่อนครับ
กระผมร้อยโทสุรศักดิ์ศรีโกตเพชรเป็นผู้ฝึกหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ครับ ยกอก อึ๊บ เบื้อง
พันเอกนรินทร์ นิตยสุทธิ์นะครับเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เป็นผู้แทนของ ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า เลยมอบหมายให้ผม ได้มาเป็นประธานแล้วก็ ร่วมพบปะ ในในการเปิดบ้าน Open House นะครับของมณฑลทหารของหน่วยฝึกมณฑลทหารบก ยี่สิบห้า เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจให้กับ หน่วยนะครับให้กับกองทัพ นะครับในการช่วยในไม่ว่าในเรื่องของการป้องกันประเทศนะครับการช่วยเหลือประชาชนหรือการบรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะครับที่หน่วยฝึกเราได้หล่อหลอมนะครับให้กับ ลูกหลานของท่านเนี่ยได้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
อ่าค่ะเดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์ต่อว่าเนี่ยเข้ามาเป็นทหารใหม่เนี่ยได้อะไรบ้าง
อ่ามีดียังไงบ้าง
อย่าง ใช่ค่ะอย่างแรกเลยนะคะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็สามารถสอบได้ในภาษาอังกฤษได้หลายคนเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็
มีรถบรรทุก
หนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวสักครู่ท่านกำลังจะได้พบเจอกับดวงใจของท่านนะคะ หล่อเท่กันแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ที่เรามา
มาจาก
อยู่ตรงกลางพอดี วางมือหลังไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะเอา
ลูกจ้า เฮิร์นเวหาค่ะ สวัสดีพี่แขกรูปหล่อ สี่เหล่าทัพ
เอานักมวยเร็ว มีคำยา ว่าเราไม่ท้อทิ้ง เพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ